เค
สวัสดีค่ะ พวกเราจะได้มาเล่านิทานเรื่อง ช่วยด้วยหนูหลงทาง พรุ่งนี้เราจะไปสวนสนุก พี่ต้องเล่าให้เธอฟัง เป็นข้อควรระวังที่พี่เคยเจอมากับตัวเอง เรื่องมีอยู่ว่าตอนพี่อายุเท่าเธอ พี่พลัดหลงกับพ่อแม่ ตอนนั้นพี่ก็ พี่รู้สึกแย่แล้วรู้แล้วได้รู้ว่า
หลงทางนี้
หลงทางนี้ไม่สนุกเลย
วันนั้นเป็นงานเทศกาล มีคนไปงานเต็มไปหมด มีร้านค้า
มิน
มีอาหาร
มิน
มีเครื่องเล่น ดูน่าตื่นเต้นเป็นที่สุด
มิน
ว้าว
ว้าว น่าเล่นจัง
จิ้มให้ด้วย แต่นิทานกันละ
พ่อ แบกทาง ส่วนแม่เดินจูงพี่
ชายกับหมอ
โชค แต่โชคไม่ดี เชือกรองเท้าพี่หลุด พี่เลยหยุดและเดินแล้ว ปล่อยมือแม่
ห้ามถอยไปหรอ มันไม่เห็นอะ
มาผูกเชือกให้
ห้ามถอยไป
นี่ถอยก่อน
เรียบร้อย
แล้วเหรอ
แทนที่พี่จะบอกแม่ว่าหยุดก่อนค่ะ เชือกรองเท้าหนูหลุด แม่จะได้หยุดไปด้วยกัน แต่
เห็นมุดอ่ะ
พอเงยหน้าขึ้น หันซ้ายหันขวา
อุ้ย
พี่ก็หาใครไม่เจอเลย พ่อแม่ อยู่ไหนกันคะ
พี่ร้องไห้ พี่ตกใจมองหาใครก็ไม่เจอ คนแปลกหน้า ทั้งนะนั้น เลยนะ
นับถือ
เธอ พี่กลัวสุดหัวใจเลยจริงๆ
น่ากลัวจังเลย
จะขอแล้วบอกดิ
พี่พยายามตะโกนเรียกพ่อจ๋าแม่จ๋ากลับมาหาหนูก่อน จะเดินวน สักกี่เที่ยว ก็ยังหาพ่อแม่ไม่เจอ พี่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ไรดี เพราะพี่เดิน เดิม หรือเริ่มออกเดินไปเรื่อยๆ
ตอนนั้นเองก็ ก็มีคุณตำรวจชุดกากากีเข้ามาช่วย
เอา
ถามพี่ว่าเป็นอะไรไปพลัดหลงกับพ่อแม่ใช่ไหม เดี๋ยวลุงช่วย หา จะได้เจอกัน
เต้นนี่
แม่จ๋าพ่อจ๋า ไปไหน แต่โชคดี ที่พี่รู้รู้ว่าลุงเขาเป็นตำรวจ เพราะ ที่ชุดตำรวจมีป้าย
ตรงไหน
มีป้ายเดี๋ยว
จัดตรงไหน
มีป้าย เครื่องหมายดูดู เครื่องหมาย ดู ดูดูไป เครื่องหมาย
ไอ้เขาบอกให้จัดแถวจัดแถวมันอยู่ที่เก่า
เออหนู เขากำลังอ่านนิทาน จบ
ว่าจัดแถวไม่ใช่เหรอ?